ดีค่ะ มาค่ะ
วันนี้ทำอะไรครับ ถูบ้านครั้งแรก
ถูบ้าน ครั้งแรกหรือเปล่า
เออ โอเค
ถูบ้านครั้งแรก จริงก็ถูหลายครั้งแล้วแหละ แต่ถูข้างบนครั้งแรกนะ ไม่ได้ถู ข้างล่างหลายครั้งแล้ว
แล้วเป็นไงบ้าง สะอาดไหม
อาดมาก อาดมากเลย
ไหนพาไปดูหน่อยสิ ถูห้องไหนบ้าง
ทุกห้องทั้งบ้าน
ว่าอาไปพาไปดู อันนี้ห้องใคร
ห้องหนูเอง
อืม เป็นไงบ้าง ห้องหนู
เค สะอาดเดิมสะอาดกว่าแต่ห้องมันรกอะ่ะ มันก็เลยดูว่ามันรกไปเลยอะ่ะ
อืม อ่าห้องต่อไป ห้องไหน
ห้องอา ห้องอานี่สะอาดอยู่แล้ว ไม่ต้องพูด
ไหนดูห้องอาดิ
สะอาดอยู่แล้วเนี่ย
อือหือ อื้อหือ ห้องอามีของเล่นเยอะแยะมากเลย เออ แล้วเมื่อกี้ถูห้องใคร
ฮะ
เมื่อกี้ถูห้องใคร
ห้องห้องอา
เมื่อกี้
ห้องพ่อ
ลองดูดิ อือหือ สะอาดมาก ที่นอน ตายตาย ผ่านไปเลย เหนื่อยไหม
เหนื่อย
โอ
ทำสามอย่างเลยวันเนี้ย กวาดบ้านถูบ้าน ดูดฝุ่น
อืม